ลำแสงสีทองส่องลอดราวป่า ดงไผ่ที่เขียวสดสว่างกลายเป็นสีทองอมเขียวอร่ามตา หาดทรายชายลำห้วยก็เปล่งประกายทรายกลายเป็นสีทองไปด้วย ตัดกับลำน้ำสีครามสะท้อนแววเงาฟ้า ป่าใหญ่ในลำแสงกระจ่างของวันเขียวสดเข้ม ใบไม้อ่อนสะท้อนแสงทองเป็นเงาระยับ แสงสีสะท้อนงามเช่นนั้นเหลือเชื่อว่าจะประทับไว้บนกายของนกป่าตัวหนึ่ง คือนกยูงแสนสวยผู้แซมสีสลับลายไว้บนขนคลุมกายอย่างน่าทึ่ง ขนคลุมหลังรำแพนได้กลายเป็นรูปทรงดวงตานับร้อยชวนฉงนสนเท่ สำหรับคู่รักสาวผู้อ่อนไหวต่อภาพลวงแห่งดวงตาหนุ่ม ในฤดูแห่งรักเช่นนี้พ่อหนุ่มจะป้อรำแพนอยู่บนหาดทรายชายน้ำ สายตาก็ระแวดระวังหนุ่มๆจากถิ่นอื่นจะมาแย่งสาวของตัวไป ขนคลุมหลังนั้นรวบเก็บเป็นบางครั้ง ก็ใครจะสร้างภาพที่มองนานๆซ้ำซากซึ่งอาจกลายเป็นความไม่งาม แต่ก็ชั่วครู่เท่านั้นการรำแพนขนงามราวดวงตาเจ้าชู้ที่หยาดเยิ้มก็เริ่มขึ้นใหม่ เป็นเช่นนี้ตลอดช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิต ซึ่งไม่อาจรู้ได้ว่าจะมีโอกาสได้แสดงความงามแห่งโลกธรรมชาติเช่นนี้ได้อีกกี่ครั้ง สัตว์ร้ายมากมายมักฉวยโอกาสอันงดงามเช่นนี้จัดการพ่อนกยูงเจ้าชู้ที่หลงความงามและความรักจนลืมรักษาชีวิต นกยูงทั่วไปมีความระแวดระวังตัวตนอย่างสูงยามโผผินลงหาดมักหาที่หลบไว้ก่อน ตามพงหนาทึบของผักโขมหนามก่อนจะค่อยย่องออกไปกลางลำห้วย เลือกดื่มน้ำที่สะอาดจริง ยามนอนนกยูงจะค่อยๆขยับขึ้นบนต้นไม้สูงทีละกิ่งจนถึงยอดสูงสุด ซึ่งมักเป็นไม้ตายพรายไร้ใบ เพื่อจะได้เล็งแลเห็นไผ่ได้แต่ไกล หลับนอนอยู่กับน้ำค้างแสงดาวเดือนสายหมอกความเยือกเย็นและความรัก